กล้วยค่ะ หนึ่งลูก กล้วยหนึ่งลูก ข้าวโอ๊ตค่ะ ข้าวโอ๊ตที่มันเป็นซีเรียลอาหารเช้าเนี่ยแหละค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ไข่ไก่หนึ่งใบเบอร์ไหนก็ได้ นมนะคะ นมรสจืดหรือรสอะไรก็ได้ กะทิก็ได้ น้ำเต้าหู้ก็ได้ น้ำนมอัลมอนด์ก็ได้ ครึ่งถ้วยตวง คนทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้ว เดี๋ยวอบเลยค่ะ อบก็ได้ นาบกับกระทะก็ได้ ทำเป็นแพนเค้กก็ได้ ทำเป็นวาฟเฟิลก็ได้ ใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะ เอาแบบที่เราชอบเลยนะ ช็อกโกแลตอะไรก็ได้ค่ะ มีนาใส่ไปนิดเดียว เพราะว่าที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้ให้ลูกกิน ใส่พิมพ์ พิมพ์อะไรก็ได้ค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์ยาว วันนี้จะอบในเตาอบนะ เพราะว่าตัวนี้มันอบใน air fryer ไม่พอ อบใน air fryer ก็ได้จริงๆแล้วอะ เทค่ะ เทลงไปค่ะ ตัวพิมพ์เนี่ยนะคะ ทาด้วยเนยนะ หรือว่าทาด้วยไขมันอะไรก็ได้ ผ่ากล้วยใส่ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขออบนะคะ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อยากจะบอกว่าตัวนี้มันไม่ใช่ไหม้นะคะ ตัวนี้คือช็อกโกแลตที่ปะทุขึ้นมา มีนาอบ ห้าสิบ นาทีค่ะ ก็คืออบ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานั่นแหละค่ะ ยาวไปค่ะ ค่อยๆอบจนเขามีสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วเราก็จิ้ม นี่คือการเช็คสุกนะ ดึงขึ้นมาไม่มีเค้กติด แต่นี่มันจะเป็นกล้วยไง ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นตัวลงค่ะ เราค่อยตัดทานก็ได้จ้ะ ไม่ต้องอบนานเท่ามีนาก็ได้นะ ใครอยากได้หน้าขาวๆอ่ะ ก็คือก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เดี๋ยวก็รอไว้ให้เขาเย็นแล้วค่อยตัดทานจ้ะ ให้ดูตัวนี้นะ อย่าไปดูตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวหักให้ดูก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนี้ย เย็นตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักกินกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ ข้างในเป็นแบบนี้ น่ากินนะ แล้วมันก็หนึบๆค่ะ อร่อยดี อืม เขาจะมีความหวานของกล้วยนะคะ แล้วมีความมันของข้าวโอ๊ต แล้วก็ บอกเลยว่ามีความแบบหวานๆของช็อกโกแลต ลองทำดูนะคะ ใครไม่มีกล้วยหอมเนี่ยใช้กล้วยน้ำว้าทำก็ได้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ เมนูขนมมันอร่อยอร่อยอร่อยนะจ๊ะ อร่อยนะ ใส่ช็อกโกแลตเยอะๆหน่อยจะอร่อย